ที่ยังก่อนนะคะที่ดังที่ที่ยังก่อน
ตัวไหนครับเนี่ย ไอ้ตัวไหนครับ
หนึ่งสองเก้าค่ะ
ฮะ
หนึ่งสองเก้าค่ะ
หนึ่งสองเก้าโอ้
ค่ะ
เดี๋ยวจังน้อยล่ะกะไหวล่ะกะไปรับไปเพิ่นกันแป๊บนึง
ลำแก้บนครับโค้งสุดท้าย
เอ้ยลูกเอ้ย ว่าได้สามโตเนาะ อย่าเชื่อใครๆเขาแท้ ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมว่าแม่นมันแพงหายจากแดงว่ามาเลยอายขายทั้งรักขายทั้งรูปหล่อที่ขอซื้อไว้ไปก่อนก่อน กลัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมานแม่นรักกิน อยากกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งสมอง
เถิบไปทางทิศตะวันตก ติอัฏฐมหานาตังกโรนาเสติสิทธิภมามหาพุทโธ พมมาสัพพะนาตังอิกโรนาเสติสิทธิภมามหาพุทโธข้าพเจ้าขอไหว้วันทางองค์พระองค์ยินกสิงถึงลมมากอดอำนาจวาสนาตลอดจิตตาดวงวิญญาณสังขารแห่งเดชะบุญบารมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระพุทธพระธรรมสิทธิกัมมังมหาพุทโธข้าพเจ้าขอเจริญทิพย์แห่งบุญกรรมอำนาจวาสนาข้าแต่อริยสงฆ์เทพฝูงเขาผู้เป็นอาสาแต่งอริย ยากาตานังสิทธิกัมมังมหาพุทโธข้าพเจ้าเทพมงคลขอจงกรมเทพฝูงทางเจ้ากรรมนายเวรสิทธิกัมมังมหาพุทโธ จงมาเป็นกระบุญแห่งกุศลญาณให้ในครั้งนี้ว่าเสียงที่ติดว่องกังวานถึงอายุไขของเจ้าก็ยังไม่ทันเท่าไรแต่เจ้าก็ต้องมาละสังขารสิ้นบุญบันดาลด้วยจิตแห่งบุญใดข้าแต่เทพองค์อินทร์พรหมเทวะเทวามหายานตลอดแห่งเจ้าจัตตมหามุนี ด้วยกสิณใดเล่านางผู้นี้กำลังมีชื่อเสียงกึกก้องกังวานแต่เจ้าก็มาสิ้นลมหายใจจากไปให้ด้วยอะไรลักจากไปด้วยน้ำเสียงเสียงพิณเสียงแคนที่กำลังกึกก้องและกังวานเปรียบเสมือนเสียงไพศาลเปรียบเสมือนผู้คนกำลังหลงเสียงนางแต่แล้วเจ้าก็มาสิ้นบุญหรือบันดาลเมตตาแห่งคุณอนันต์ไม่ว่าเมตตาแห่งทรัพย์ขอให้เจ้าจงมาน้อมรับแห่งอานิสงส์แก่มนุษย์ทั้งหลายถ้าบังเกิดแห่งข่ายคุณงามความดีทรัพย์สินเงินทองมนุษย์ทั้งหลายจะได้อานิสงส์แห่งบุญกรรมให้เจ้าได้รับพลาบุญผู้บังเกิดให้เจ้าไปสู่จตุภพอำนาจวาสนาแห่งภูมิภพอันดีงามขอเทวะเทวาตลอดแห่งลุกขาดอำนาจวาสนาเจ้ากรรมนายเวรร้อยแปดไม่ว่าดวงวิญญาณสังขารในภูมิภพเจ้าตั้งแต่อดีตชาติอดีตภพอดีตปัจจุบันขอให้เจ้าจงพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรขอให้เจ้าจงบังเกิดเป็นพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆังรัตนังให้เจ้าเปรียบเสมือนเป็นแก้วมณีโชติเสียงที่เจ้าจะประทานแก่มนุษย์ให้เป็นเสียงทรัพย์ให้เป็นเสียงดีให้เป็นเสียงนำพาแห่งมนุษย์ทั้งหลายได้น้อมนำได้มาสักการะเจ้าเป็นร้อยเกี้ยวพันกอร้อยหน่อพันต้นไม่ว่าเจ้าจู่ๆเมืองบนหรือเมืองล่างไม่ว่าเจ้าจะได้ยินได้ฟังมาจากทิศเหนือออกตกใต้มีฤทธิ์มีเดชเสกยันตะมหายานใด หรือพรอันใด ให้ข้าได้สมของเพลงนั้น ยังกึกก้องกังวานเป็นข้าคุณงามความดีขอเปลี่ยนจากเสียงเพลง เสียงพิณเสียงกลองเสียงร้องเสียงลำ เป็นเสียงแห่งทรัพย์สินเงินทองหรือค่าแห่งบุญกุศลค่าแห่งคุณงามความดีขอฮันนี่เสียงอีสานจงประทานแก่มนุษย์ให้บังเกิดการตั้งแต่งวดนี้ครั้งนี้ข้าพเจ้าอัฏฐมหายานเทพปูองค์ขาวหรือร่างครูบาอาจารย์ปู่เทพมงคลขออาราธนาอัฏฐมหายานจะอัฏฐมหามุนีร่างของตนให้อริยเมตไตรมหายานฮันนี่ได้อริยนสงฆ์สัมผัสได้ต่างวาระและบุญกรรมต่ออนุสงส์มนุษย์ทั้งหลายหรือเจ้ากรรมนายเวรร้อยแปดขออริยมหาพุทโธในครั้งนี้จงเป็นค่าแห่งคุณงามความดีความสุขความเจริญน้อมนำด้วยศรัทธาพรแห่งบุญกุศล พุทธมกะมหายานจงเป็นอาราธเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานถ้าบุญบันดาลเจ้าได้บังเกิดจงเปิดเป็นมัดผุนมัดสีจงบังเกิดอัฏฐมหาพุทโธข้าแห่งคุณงามความดีขอเจ้าจงมามะมามา ยากตานังพมมาสิทธิกมังฮันนี่ศรีอีสานเจ้าจงมาเป็นทานมุนีพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาจงเจริญภาวนาเถิดลูกเอ๋ยยากตานังพมมา ยากตานังพมมา ยากตานังพมมาสิทธิกัมมัง
ตลอดองค์แม่พระธรณีภูมิเจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรรมนายเวร ข้าขอไหว้แห่งอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ทุกตน ตลอดพุทโธรัตนังธัมโมรัตนัง ข้าแต่พุทธมหาพุทโธเทพปู่สีดำบอก
ออกสีดำอมม่วงหรือสีดำอม
สีดำสีดำอมทองทองน่ะ
น้ำตาลอมแดงค่ะ
อ๋อสีดำอมทองทอง
นะ
อืมสีแดงค่ะ
มะฮอกกานีเหรอ
นี่ค่ะหนูเคยใส่กลางคืนในหุ่น
สีมะฮอกกานี
จ้า
พอได้ไหมล่ะ
ว่าแต่ได้นี่ละ
เพราะหนูนี่รอล่างครูบาอาจารย์ผู้มีอัจฉริยะมหาพุทโธตนนี้มานานแล้วนะ รอมาหลายปีแล้ว
อืม
เพราะอยากเปิดโลกทุกคนที่มาเนี่ยไม่เหมือนท่านนะ ไม่เหมือนท่านจริงๆ แต่องค์นี้มานี่โอ้ยทั้งหล่อทั้งแมนทั้งมะ
เออแม่นแน่นอนแต่
ยาตตนังพมมาสิทธิกำมัง
เออ จ้า
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้ ใจเย็นๆมาวันนี้ให้แน่นอน
จ้า จ้า
เงินนี่มันเป็นอากาศหายใจที่ดีที่สุด หายใจเข้าก็เงิน
หายใจออก
หายใจออกมาก็เงิน
เงินเงินเงิน
ถ้ามีเงินเงินนี่สบายไปหลายอย่างใช่ไหมล่ะ
จ้า
เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง
เลขท้ายสามตัวรางวัลที่รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ
ตามตัว
อยากได้สามตัวรางวัลที่หนึ่ง
เลขท้ายสาม
จ้าได้รางวัล
แล้วก็
ตัว
ที่หนึ่งก็ดีแห้ง
อยากได้รางวัลที่หนึ่งแล้วหก
สองตัวล่าง
จ้
ตัวพุ่นละเนาะ
แล้วก็บางต้นก็ว่าอยากได้รางวัลที่หนึ่งสองสามสี่ห้า
า
เอ้า
ห้าหก
บุญใครกรรมมันเนาะ
จ้า
ถ้าเป็นบุญก็ขอให้ได้เปลี่ยนสีเปลี่ยนสันเปลี่ยนบุญ
อืม
สติงาม
ว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้เปลี่ยนสีผมเลยล่ะเนาะ
ให้มีแต่ความสุข ให้มีแต่ความเจริญ ให้มีแต่มุติยานก็คือความเจริญนาน นะ วันนี้อยากได้เลขสามตัวรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายใช่ไหมล่ะ
จ้า จ้า
ถ้าจะดูดีๆ มือฮันนี่สีอีสานเนี่ย ถ้ายกขึ้นสองมือเนี่ย มือนี้มีแหวนด้วยเนี่ยแหวนก็สวยสวยเนี่ย คำว่าแหวนสวยเนี่ย แหวนนี่เขาเขียนได้ตัวอะไรล่ะ
วอแหวน
ว่อเวียนเนาะ
โอ้โห
สระเอ สระเอ
แหวนเขาเขียนได้วอแหวนใช่ไหม
อืมเดี๋ยวเด็กตัวสระแอ
วอ
สระแอตัววอ
แหวน เขียนได้วอแหวนใช่ไหม
จ้า
แต่จะเป็นพุทธบัตรมหาดาได้ล่ะพุทธองค์ธรรมองค์ ถ้าเปลี่ยนเหมือนแหวนเป็นเพชรน้ำหนึ่ง
จ้า
ก็จะดีทั่วฟ้าหรือบนบันดาลได้หรือไม่ ถ้าแหวนนี้เป็นเพชรน้ำหนึ่ง ก็จะบอกว่าปลูกเรื่องล่างปลูกฝังความดี มีสติและปัญญาเป็นองค์ประสาทให้บังเกิดมรรคผล ถ้าแหวนนี้เป็นแหวนลงยา ด้วยเป็นกุศลธรรมมหามุนี เป็นเพชรน้ำหนึ่งที่มีค่าเลิศชู ใครใส่แล้วเจริญบุญเจริญตาเจริญทิพย์ ก็ขอให้แหวนนี้มีลิขิตแห่งบุญเก่าและกรรมใหม่ แหวนเอ๋ยเจ้าจงมาแหวนข้าเจ้าจงเกิดเกิดเป็นพุทธมักกมหายานว่าแหวนข้านี่เป็นแหวนแห่งอานิสงส์แห่งเพชรนิลจินดา จะไปทั่วท้องฟ้าหรือราตรีการใด ก็ขอให้เจ้ามีแสงสวัยไปทั่วกองฟ้ากองลาราตรีดังแสงที่เจ้ามีแสงสว่างในอานิสงส์แห่งนี้ ด้วยพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังสังโฆรัตนังเจ้าจงเป็นแหวนอันประสาทให้บังเกิดเป็นแก้วมณีโชติอำนาจวาสนา พุทธมกามหายานแหวนข้าจงลอย ลอยไปทั่วทุกกริยามหาพุทโธแห่งท้องฟ้าราตรีว่ามวลหมู่มนุษย์เห็นแล้วได้พรอริยสัจสี่ใช่ไหม
อ่า
ได้พรอริยสัจสี่ใช่ไหม
จ้า
ได้พรอริยอริยสัจสี่ใช่ไหม
จ้า
ถ้าแห่งคุณงามความดี ก็เปรียบเสมือนเจ็ดตะวัน เจ็ดตะวันเนี่ยถ้ามีเจ็ดตะวันก็เปรียบแสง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 อะไรที่กำลังจัดจ้า
แสงไฟ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไฟฟ้า
จะตีเป็นว่าอริยสงฆ์ อริยเมตไตรว่าปัจจัยสี่แต่มีมุนีเป็น อะไรล่ะ เป็นจิตตะวันใช่ นี่คือเลขอะไร
เลขสี่
ปัจจัยสี่อริยสงฆ์จะบังเกิดบุญ แต่พุทธทาสอำนาจวาสนาว่าสี่ข้างมันจะบวกกันมันจะได้สิบใช่ไหม
จ้า
ไม่ได้สิบสองแน่นอน
จ้า
ได้ ห้ามัด แต่จะดังภายในสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ย สี่สิบแปดชั่วโมง เลขตัวนี้จะดังไปทั่วฟ้าราตรี เจ้าภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนี้ขอให้เจ้าได้สิพุทธมหายานแห่งแก้วมณีโชติอำนาจวาสนา
ขึ้นดังๆเลยเด้
เอ
ถ้าฟ้า
อ
อขึ้น
ดังเลยเด้อดัง
ราตรี
ขึ้น
ทั่วโลก
บุญ
ฟ้ากัน
เลยเด้อ
บังเกิด
เปิดฟ้า
ก็อย่างนี้คุณแม่แม่เขาเห็นหน้าชัดๆเลยสิ
ดัง
ถ้าถูกเลขนี้สาบานพวงมาลัยมาก่อนก็ได้
สาธุ
แล้วอายุอันนี้ ถ้าบวกดีๆเป็นอัตมหายานว่า แหวนคือเพชรน้ำหนึ่ง แต่ซึ่งเลยบุญกรรมนาจวาสนาวันนี้เสด็จมาสามตนมานั่งจงกรมอยู่นี่ยกขึ้นให้เขาถ่ายเอาติดเขาจากกันจะได้ดังทั่วฟ้าจะได้ดังทั่วกาลเวลา
เดี๋ยวให้แม่บ้านทำให้ไม่ยาก
ถ้าได้ของจริงยิ่งดี
โอ้ยจะเอาบันไดเนาะตัวเล็กปานนี้ของจริง